อจนดูจนรู้บอกว่าทำยังไงไม่ให้มันเผลอ ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ดังนั้นการที่ดูทีวีแล้วเราเข้าไปในทีวีเลยกับการที่ดูทีวีเราเห็นว่าทีวีเป็นอะไรเราเห็นรอบๆมันมีความ อะไรเกิดขึ้นนะคะเวลาดูทีวี
อย่างนี้ฮะ คุณดูทีวีแล้วเนี่ยคุณเข้าไปในทีวี ผลคืออะไรฮะจิตตอนที่คุณหลุดออกไปจากฐานของจิตแล้วจิตไม่ตั้งมั่น นะจิตออกไป ถ้าคุณดูทีวีคุณเป็นระยะห่าง
อืม
คุณเห็นระยะห่างได้เนี่ยแสดงว่าจิตคุณยังอยู่ที่ตัวคุณอยู่ ยังไม่เข้าไปในทีวี เราต้องการให้จิตเนี่ยอยู่ที่ตัวเราอยู่ได้ นะ เราไม่สนใจนะว่าไอ้จิตเป็นเราอะไรมาเอาจิตอย่าให้มัน หนีออกไปก่อน ทีวีเนี่ยตัวฝึกชั้นดีเลย นะสุดยอดเลยผมเนี่ยนะจากประสบการณ์เนี่ยผมรู้ธรรมะจากทีวีนะ ซึ่งกัน3 ครั้ง ด้วยกัน ดูทีวีอยู่เนี่ยเกิดธรรมะขึ้นเนี่ยเพราะดูทีวี ไอ้ผมเลยไม่เชื่อคำสอนที่บอกว่าคุณปฏิบัติธรรมคุณห้ามฟังเพลงห้ามดูทีวีผมไม่เชื่อผมได้ธรรมะจากทีวีเนี่ย3 ครั้งเลยกัน มีครั้งหนึ่งผมกำลังดูมวยปล้ำอยู่ มวยปล้ำดูกับลูกโอ้โหมันน่าดูเลยกำลัง ขึ้นเชือกน็อกอะไรเนี่ย มันเกิดความรู้พูดมาเรื่องของสมมุติปรมัตถ์ทันทีเลยพูดขึ้นมาโอ้เข้าใจนะสมมุติปรมัตถ์คืออย่างนี้ผมขนลุกซู่เลยผมบอกอ๋อพระพุทธเจ้าก็รู้อย่างนี้เหมือนกันมันจิตมันบอกอย่างนั้นน่ะผมบอกว่าโอ้พระเจ้าก็รู้สมมติปรมัตถ์คืออย่างนี้เหมือนกันผมเข้าใจแล้วสมมติปรมัตถ์คืออย่างนี้ จากไปดูผมกำลังดูมวยปล้ำอยู่เนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ไม่ได้คิดอะไรกำลังดูมันๆอยู่เนี่ยมันขึ้นมาเอง เนี่ย แล้วมันแบบรู้เข้ามาแบบรู้ชนิดแบบ เรารู้อย่างนี้รู้แบบเข้าถึงใจ นะรู้แบบเข้าถึงใจแล้วมันจะทำให้เราเกิดความรู้สึก เปลี่ยนแปลงบางอย่างของตัวเราเองได้แต่ความมันไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงอะไร และอีกครั้งหนึ่งผมกำลังดูไอ้ Spirit of Asia นะวันอาทิตย์ 4:30 โฆษณาให้ก็ได้ รายการนี้ก็ดีนะ Spirit of Asia นะก็จะเอาชีวิตของพวกที่ต่างๆมา ผมลองดูอยู่ แล้วผมเห็นจิตกระบวนการของจิตเนี่ยมันทำงาน นะทำงานเหมือนกับเป็นตัวหนอนเนี่ย เจ้านิ่งๆตรงนั้นน่ะนิ่งๆตรงนั้นที่คุณบอกอ่ะมันเมื่อมีตัวหนอนเนี่ยชัยอยู่ที่นิ่งๆแล้วมันพุ่งออกมาจากนิ่งๆผมเลยโอ้ ผมรู้ละไอ้นิ่งๆตรงนี้เนี่ยนี่คือแดนผลิต ไอ้ตัวกิเลสนี่เอง ไอ้เนี่ยคือแดนผลิตตัวกิเลสนี่เองนิ่งๆตรงนี้มันออกจากตรงนี้เอง นะพอคุณขยันเนี่ย แต่นี่เปิดเป็นกายเนี่ย มันมีนิ่งๆแต่เวลาคุณกิเลสมันขึ้นมันนิ่งๆนี่มันคือตัวเดียวกันมันจะออกตัวนี้เหมือนกัน งั้นพอคุณจับตรงนิ่งๆได้นะก็กับคุณไปคุณยังไงคุณไปจ้องมันเรียบร้อยแล้วคุณไปเฝ้ามันเรียบร้อยแล้วพอกิเลสออกมาคุณจับมับทันทีเลย มันเป็นแบบนั้นมันจะไวอย่างนั้นไง ผมรู้ว่าอ๋อไอ้นี่คือตัวสร้างกิเลสคือตัวเจ้านิ่งๆ แล้วอีกครั้งหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วแต่ซึ่งมี3ครั้งอะที่ได้ธรรมะเพราะดูทีวี นะ ทีวีนี่ดูได้นะผมสนับสนุนนะคุณถ้าคุณรู้วิธีฝึกนะ ดูสามมิติไปคุณคิดไปอะไรไปเผลอไม่เป็นไรนะเริ่มใหม่ เผลอไม่เป็นไรเริ่มใหม่ๆอาจจะแบบดูชั่วโมงอาจจะเผลอสัก20 ครั้งก็ไม่เป็นไร อย่าไปกังวลว่ามันใช้ไม่ได้แล้วต่อไปมันจะไอตัวเผลอเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นแล้วคุณจะปรับปรุงตัวเองแล้วทำให้จิตคุณตั้งมั่นเองไปเรื่อยๆตั้งมั่นไปเรื่อยๆทีนิดทีนิดแล้วต่อไปเนี่ยมันจะลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลงขณะที่คุณเผลอเนี่ยนะ มันจะเริ่มคิดก่อน นะ คุณจะเห็นความคิดตรงนี้ได้เพราะว่าคุณไปคิด แต่ว่าที่คุณไม่ทันรู้ตัวไปคิดมันจะเห็นเลยความคิดโผล่ขึ้นมาโอ้ความคิดอ๋อมันเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คุณไม่คิดเลยนี่นะคุณไม่คิดเลยนี่นะความคิดไม่เกิดนี่นะคุณไม่มีธรรมะหรอกไม่มีปัญญา เรียกผิดเป็นครู นะทางเซนก็บอกว่าอะไรนะ กิเลสคือโพ นะตัวเดียวกันกิเลสคือโพธิตัวเดียวกัน ถ้าคุณไม่กิเลสเนี่ยคุณถึงจะมี ปัญญาโพธิตรัสรู้ขึ้นมาถ้าคุณไม่มีกิเลสไม่มีปัญญาตรงนี้ เหมือนอย่างนี้ ผมเชื่อทุกคนเคยไปทำงานบริษัทนะ สมมุตินะ คุณเข้าไปทำงานบริษัทหนึ่ง นะ บริษัทนี่โห perfect เลย คุณทำงาน10 ปีนะคุณไม่มีปัญหาเลยไม่แต่ครั้งเดียว ไม่เคยมีปัญหาเลย10 ปีคุณเรียนจบใหม่ๆนะจบปริญญาตรีรับปริญญาเสร็จเข้าไปทำงานที่นี่เลย10 ปีไม่เคยมีปัญหาเลย นะกับอีกบริษัทหนึ่งนะรับปริญญาเสร็จออกมานะมีปัญหาทุกวันวันละ108 เรื่อง เวลาผ่านไป10 ปีคุณว่าเด็ก2 คนนี้ใครเก่งกว่ากัน เด็กมีปัญหาเก่งกว่า ก็จะรู้ว่าวิธีปัญหาเกิดขึ้นจะแก้ยังไงทำยังไงปัญหา ยังไงลูกไม้ยังไงการที่คนมีปัญหาเนี่ยประสบการณ์10 ปีไม่มีปัญหาเลยเนี่ยก็คือไม่มีประสบการณ์บอกคือไม่มีประสบการณ์ เหมือนกัน การฝึกฝนเหมือนกันคุณต้องแพ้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 อย่าชนะนะต้องยอมแพ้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 แล้วคุณจะรู้ว่าเล่ห์เหลี่ยมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไง แล้วคุณอาศัยการฝึกฝนตรงนี้ ฝึกเพื่อให้สตินี่มันไว ไปจับเล่ห์เหลี่ยมได้ นะพอคุณจับเล่ห์เหลี่ยมได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมมาคุณจับปั๊บ มันทำอะไรคุณไม่ได้ ถามว่าเล่ห์เหลี่ยมมีไหมมีมาจับปั๊บ ทุกทีมาจับได้หมดเลยมันทำอะไรคุณไม่ได้แต่เล่ห์เหลี่ยมมีตลอดนะคุณจับได้คุณ ต้องแพ้ถ้าคุณชนะตลอดนะหรือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเลยเหมือนกับคนทำงาน10 ปีไม่มีปัญหาเหมือนกัน คุณนั่งสมาธินะจนลากงอกลงไปถึงพื้นนะทะลุไปถึงใต้ดินนะ คุณก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ไม่มีทาง ผมรับประกันเลยไม่มีทาง เพราะคุณมีแต่ความสงบ คุณไม่มีปัญญา แต่แล้วคุณต้องไปเนี้ยคุณนั่งสมาธิคุณเริ่มมีกำลังคุณต้องไปข้างนอกไปเจอปัญหา แล้วคุณก็จะมีอารมณ์โอ้ยวันนี้น็อตหลุด โดนเขาด่าเมื่อกี้เดินไปโดน รถ เบียดน้ำกระเด็นเสื้อผ้าเลอะหมด โมโหฉุนเฉียวอารมณ์เสียนั่นแหละไอ้พวกที่คุณแพ้นี่แหละพวกนี้คือประสบการณ์ของคุณที่เกิดขึ้นตั้งเมื่อกี้แพ้อะไรไม่เป็นไรฝึกต่อไปอย่างนั้นพอปุ๊บขึ้นมาเกิดวูบขึ้นมามันกับคุณกำลังวูบขึ้นมาเหมือนกันอาการนะ อาการวูบเหมือนอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยมันก็วูบวูบขึ้นมาคุณจับมันได้เร็วนะปุ๊บมันเข้ามาทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ผมคือคนผมก็จะถามผมบอกว่าทุกวันนี้ผมมีวูบไหมมีแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ มีมันทำอะไรผมไม่ได้นะมีไม่ผมไม่มีอารมณ์นะมีผมอารมณ์เยอะด้วย ผมก็คนธรรมดานี่แหละแต่มันทำอะไรผมไม่ได้แค่นั้นเอง นะมันต่างกันตรงนี้ แล้วผมต้องทำอะไรไหมผมไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าอะไรผมฝึกมาอยู่ตัว ใช่ไหมอยู่ตัว อยู่ตัวยังไงครับนิ่งๆมีก็รู้ นะมีก็รู้ไม่มีก็รู้แค่นั้นเอง นะเอาแค่นี้ จบเลย
รู้แล้วมันดับไปเลยอะค่ะอาจารย์
ดับไปเลย กลไกอย่างนี้อะไร พอมัน วูบขึ้นมานะ พอวูบขึ้นมาปุ๊บกลไกมันนะมันจะมีสองแบบนะ แบบที่หนึ่งเลยคือแบบรู้สึก แบบรู้สึกนะมันเหมือนกับว่ามันวูบขึ้นมาแล้วตัวเราเนี่ยมีพลังงานตัวใหญ่ใหญ่มากมันคุมไอ้วูบตรงนี้ไว้ ขึ้นมาแล้วมันดับไป นะไม่ใช่ เราจะรู้แล้วว่ามันดับไป อีกแบบนึงก็คือ แบบคล้ายๆมองสามมิติ มันขึ้นมาแล้วเรากลับมันมีจิตตัวหนึ่งอยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้ มันไปเห็นไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาวูบขึ้นมาเหมือนดอกไม้ไฟ พุ่งขึ้นมาแล้วมันเห็นแล้วมันดับไป จะมีสองแบบแต่ถ้าเห็นอย่างนี้นะเห็นแบบมีระยะห่างเห็นว่ามันเนี้ยมันอยู่ห่างแต่ไม่ห่างมากหรอกใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้แถวเนี้ยแต่ถ้ามันแบบเราคุมตัวใหญ่เนี่ย มันไม่เห็นระยะห่างมันเห็นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคุมอยู่ แล้วมันขึ้นมาแล้วมันพยายามจะขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ได้มันก็ดับลงไป แค่แบบนี้เห็นได้สองแบบ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแบบไหนไม่แน่นอน บางครั้งก็เห็นแบบใหญ่ๆมันก็เห็นแบบมีนิ่งๆอยู่ตรงนี้ได้เห็นเอา มันไม่แน่นอน อ่ะมีใครมีอะไรไหมผมให้ฝึกกัน มีจะถามไหมเรื่องว่า เนี่ย รู้ความรู้สึกตัวนี้ผมทวนใหม่นะแรกสุดนะ คุณจะเอาไงก็ได้คุณจะรู้กายก่อนก็ได้ หลายๆจุดนะรู้กายคือเช่นหลังนะ โดนเก้าอี้รู้สึกได้ไหมน้องหลังมาใหม่นิวยอร์กรู้สึกได้ไหม พร้อมกับก้นสัมผัสเก้าอี้รู้สึกได้ไหมพร้อมกับหลังด้วยรู้สึกได้ไหม ตามองมาที่ผมนะอย่าไปมองก้นนะไม่เอา ขาเหยียบพื้นรู้สึกได้ด้วยสามจุดรู้สึกได้ไหม พร้อมกันเลยนะได้ไหม ดีมือเมื่อกี้จับกันรู้สึกได้ด้วยสี่จุดได้รู้สึกได้ไหม ดีดีทีนี้ รู้สึกถึงการหายใจหายใจก็คืออย่างนี้น้องมือกอดอก รู้สึกไหมมันมีเวลาคุณหายใจจะมีอะไรกระเพื่อมไวๆปุ๊บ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 เกิดขึ้น ทีนี้เอาใหม่นะ รู้สึกพร้อมกันเลยปุ๊บปุ๊บจากการหายใจหลังสัมผัสรู้สึกก้นสัมผัสรู้สึกเท้าสัมผัสรู้สึกได้ไหมสี่อย่างเลย ได้ไหม ให้คงอย่างนี้ไว้ นะพอคงอย่างนี้ไว้ทั้งคู่สังเกตดู ว่าการรู้สึกปุ๊บตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว หลอมรวมกันหนึ่งเดียวนะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อาจจะอยู่คุมทั้งล่างอะไรก็ได้แต่เป็นก้อนเดียวอันตรงนี้คือความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตอนนี้ไม่มีร่างกายนะ มีแต่ความรู้สึกสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันก็ให้มันมี การสัมผัสรู้สึกปุ๊บปุ๊บที่เกิดขึ้นมันมีเหมือนกับมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นความรู้สึกเกิดขึ้นลอยๆตรงไหนก็ไม่รู้ นะ นั่นน่ะรู้ตรงนั้นไว้ นะตามองมาที่ผมเหมือนเดิมมองสบายๆนะแล้วก็รู้สึกตรงนั้นไว้นี่คือฝึก ให้รู้สึก
นะครับแต่ว่าเวลามันมีเกิดเราเผลอคิดไปอย่างเงี้ยฮะไอ้ตรงเนี้ยซึ่งเป็นความเกิด มันจะหายไป
อย่างนี้เด็กน้องขอบคุณมากที่ถามนะเผลอคิดไปทำยังไง เผลอคิดไปนี่เนี่ยดีนะ ในการที่คุณกำลังฝึกนะ ใครที่คุณกำลังฝึกนะ สติคุณเนี่ยกำลังเป็นไงฮะพร้อม 100% เหมือนทหารพร้อมรบนะเหมือนทหารพร้อมรบเลยพอคุณเผลอพวกนี้นะโอกาสที่คุณจะจับความคิดทันมันจะปุ๊บขึ้นมาคุณสังเกตได้ว่ามันจะปุ๊บขึ้นมานะคุณจับทันตรงนี้มันสูงถ้าคุณจับทันตรงนี้ได้นะนั่นคือปัญญาของจิต ถ้าคุณเกิดความคิดได้ในขณะที่คุณฝึกตรงนี้ได้นะเยี่ยม ควรจะให้มันเกิดบ่อยๆยิ่งบ่อยยิ่งดี นะเราไม่ใช่บอกว่า ไม่ให้มันคิดนะให้มันคิด แต่ถ้าเกิดมันพอคิดปุ๊บสักพักหนึ่งมันจะหายไปถูก นะ ก็ถ้าเราไม่เห็นมันไม่เป็นไรรู้สึกไม่ได้แต่รู้สึกได้โอเคกลับมาอยู่ ความรู้สึกตรงนี้ใหม่ นะถ้ามันคิดทีนะ สุดยอดกลับไปซื้อน้ำเลี้ยงมันนะคิดเก่งมากเลย
อย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีอะไรมากระทบอาจารย์แต่อาจารย์ทำไปอาจารย์ก็ อาจารย์เพราะอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ก็
มันสลายไป
สลายไป
อย่างดิฉันเวลามีอารมณ์ที่เราก็รู้นะแต่มันทำไมไม่สลายไม่ได้
เพราะว่ากำลัง สัมมาสมาธิของคุณลาวันยังไม่แข็งพอ
ไม่ถ้าที่ช่วงที่เกิดเรื่องนะคะอาจารย์ที่เราโมโหใครสักคนที่ทำไม่ถูกใจ เราก็บอกนะฮะว่าพยายามทำที่นะแต่มันหยุดไม่ได้ไม่ทัน
มันต้องโมโหบ่อยๆฮะ <laughs> ต้องโมโหบ่อยๆแล้วมันจะใช้ได้
แต่ตั้งแต่ อาจารย์ได้ กรุณาสั่งสอนนะดิฉันรู้สึกดิฉันใจเย็นขึ้นเยอะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงจุดคืออยากจะแบบว่าแบบอาจารย์นะคือพอกระทบแล้วก็สามารถที่จะ
โอ้ ผมทำมาตั้ง20
ต้อง
ปีนะ
สงสัยดิฉันต้องช้ามาก
<laughs> ไม่หรอกผมหลอกเล่นนะ
แต่ต้องขอบคุณอาจารย์นะที่อาจารย์ทำให้
20ปีผมทำผิดมา20 ปีแต่ทำถูกจริงๆตอนเนี้ย เข้ามาปีที่8
ค่ะ
ผมเริ่มถูกคิดว่าถูกทางนะปีนี้ปีที่8ปีที่8ที่คิดว่าถูกทางนะแต่ก่อนหน้า20 ปีนั้นผมทำผิดมาผมใช้วิธีจ้องเอาผิดเอาผิด ถ้าถูกทางผมทำมา8 ปี ถูกทาง มีคนหนึ่งเขา ผมไม่เอ่ยชื่อนะ เขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็ติดต่อผมมาก่อนทางอินเทอร์เน็ตนะ เขาก็อ่านบล็อกผมแล้วก็ เขาก็ทำไปนะผมแนะนำทั้งหมด3 ข้อ เขาก็ฝึกไปเขาฝึกมา3 ปี โอ้คนนี้ก้าวหน้าเลยดีมากเลย นะ ตอนนี้เห็นจิตผู้รู้เห็นมโนได้แล้ว นะบอกโอเค ฝึกต่อไปนะ ดีแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาถูก แฟนเขาต่อว่าบอกเป็น ซากศพในร่างคน <laughs> บอกมันธรรมดาน่ะพอเวลาแต่ใจมันสงบมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แฟนด่ามาเขาก็เฉยอ่ะนั่งฟังแล้วก็เฉยอย่างเงี้ยไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรคือสมัยก่อนอาจจะเดือดนะเดี๋ยวนี้เขาเฉยแต่แฟนเขาไม่ชอบไงแฟนเขาชอบให้มีแบบอารมณ์โต้ตอบอะไรเงี้ยนะ อยากจะให้มีลงไม้ลงมืออะไรเงี้ย จริงๆเฉยๆนี่ก็น่าแฟนน่าจะดีใจนะเฮ้ยดีไว้ว่าไม่รู้สึกอะไรเงี้ยนะ คือเขาแต่เขาพยายามที่จะติดต่อผมไงผมก็อธิบายให้ฟังว่าอย่างนี้ไม่ถูกนี้ไม่ถูกนี้ไม่ถูกแล้วก็ฝึกไป3 ปีเขาก็โอเค ผมเชื่อแนวทางอันนี้นะ ก็ฝึกต่อเนื่องเนี่ยนะ อย่างที่บอกไว้เนี่ยถูกวิธีให้รู้สึกเนี่ยนะผมเชื่อเลยในระยะเวลา3 ปีเนี่ย จะต้องได้อย่างคนนี้ ที่ผมเล่าให้ฟัง คืออย่างคุณเราว่าจะเริ่มเฉยมากขึ้น แต่ก็ยังมีนะ ไม่มีมันเหมือนกับมดคันอ่ะ คือบางครั้งแต่มันเฉยจริงมันมดคันมันจิ๊ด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 อยู่แต่มัน ไม่เดือดอ่ะ คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
คือถ้าบางทีแฟนทำอะไรให้ดิฉันไม่พอใจนี่จะโมโหอย่างที่เรียนอาจารย์พอทำบ่อยๆดิฉันก็จะพูดกับเขาว่า ต้องขอบคุณที่เขามาอยู่นี่ทำให้ดิฉันรู้จักต้องฝึกธรรมะมากขึ้นเพราะว่าไม่มีเขาดิฉันคงไม่มีอารมณ์ที่จะ
ใช่ต้องไปทำขนมเค้กเรียกอะไรเนี่ยนะ Happy Birthday อะไร
ต้องขอบคุณต้องขอบพระคุณอาจารย์จริงๆเลยค่ะไม่ได้อาจารย์ดิฉันก็ไม่มีวิธีที่แบบให้ใจเย็นเย็นขึ้นกว่าสมัยก่อน
ผมเองเนี่ยนะผมได้มาจากไอ้คนที่อ่านบล็อกผมนะ เวลาผมเขียนบล็อกผมเปิดให้คอมเมนต์เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งเข้ามาแบบ ใส่อารมณ์ผมเรื่อยเลย แต่ผมก็น็อตหลุดเพราะว่าคนพวกเนี้ยตอนพวกนี้ผมเลยขอบคุณนะว่าพวกนี้คือครูผมทั้งนั้นเลย ถ้าผมไม่ได้เขาเนี่ยผมไม่ได้ขนาดนี้นะจริงๆพอน็อตหลุดผมก็มาหาว่าผิดตรงไหน ขาดตรงไหนผมก็มาหาทาง ปรับปรุงแก้ไข ก็ผ่านไปได้คนนี้มาแนวใหม่แล้วหลุดอีกแล้วแล้วก็ปรับแก้เรื่อยแก้เรื่อยสุดท้ายเราก็รู้สาเหตุว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีจุดร่วมคือต้องรู้สึกต้องรู้สึกต้องรู้สึก ไปก่อนผมยังกึ่งๆไงคือแบบ ยังไม่ขาดไงว่ารู้สึกคือรู้สึกยังไง นะคือยังมีติดจ้องนิดๆตอนนี้คือมือมาจับละใช่อย่างนั้นนะก็เลยมีปัญหาถ้ารู้สึกจริงๆเนี่ยนะ ผมเชื่อเลยว่าไปได้ค่อนข้างจะเร็ว ถ้าเข้าใจอย่างที่ตรงนี้บอกนะให้รู้สึก
โชคดีบังเอิญไปอ่านพันทิปอาจารย์ตอบคำถามคนอาจารย์เยอะเลยเข้าไปเรียนถามอาจารย์ก็เลยในพันทิปแล้วอาจารย์ก็รับแอดตอนวันเกิดดิฉันพอดี
นะ
ดีมากเลยค่ะประมาณสัก2-3 ปีนะคะอาจารย์
สองปีต้อง2 ปี
โอเค
ไอ้ช่วงนี้นะผมว่า3 ปีแรกเนี่ยในช่วงของการปรับตัวนะ อย่าคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องไม่มีเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันต้องมีเพื่อสร้างปัญญา นะเหมือนกับคุณก็ไปทำงานแล้วเจอปัญหาบ่อยๆบ่อยๆแล้วคุณก็จะเก่งง่ายแบบนั้นนะแล้วไอ้ความเก่งตรงเนี้ยทำให้คุณเนี่ยรู้วิธีทางวิธีไล่เพื่อจะปรับปรุงตัวเอง นะพอคุณ ผลที่ตามมาเนี่ยคือว่าคุณจะมีสัมมาสติสัมมาสมาธิตั้งมั่นมากขึ้น นะแล้วต่อไปเนี่ยพอเวลามีเข้ามาคุณก็จะเริ่มแข็ง จะจับเนี้ยก็ดึงไปคุณก็ไม่ไปแล้ว กลายเป็นเสาปูนเลย ทำอะไรคุณไม่ได้อะไรแบบนั้น
นะครับแล้วถ้าเกิดสมมติเราฝึกอย่างนี้แล้วเราหลับตากับลืมตาเนี่ยมันมีผลแตกต่างกันยังไงเพราะว่าเวลาเราหลับตาอย่างนี้จริงๆเราก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ที่เราลืมตา
อย่างนี้นะครับ แปลกมากๆนะอันนี้กับผมเองนะ ใหม่ๆเนี่ยผมฝึกหลับตาได้ดีนะ แต่พอทำมาเรื่อยๆถึงปัจจุบันเนี่ยผมหลับตาไม่ได้ ทำฝึกไม่ได้ผมต้องลืมตาหลับตาผมทำไม่ได้ ผมฝึกไม่ได้ผมต้องลืมตา มันอย่างนี้เพราะว่าผมสังเกตดูนะปกติคนที่ตื่นอยู่นะจะไม่มีใครหลับตา ใช่ไหมถ้าคุณหลับตาแสดงว่าอะไรคุณจงใจกระทำ นะคุณจงใจกระทำถึงมีการหลับตาปกติคนไม่มีการหลับตาลืมตาเสมอเลย นะถ้าหลับตาเพราะคุณจงใจเพราะคุณจงใจปุ๊บพอเราฝึกไปมากๆปุ๊บเนี่ยนะ จะมีความรู้สึกอย่างนึงพอคุณจงใจปุ๊บมันความรู้สึกมันหนัก มันมีอาการหนักเกิดขึ้นแต่มันเราไม่สบายอ่ะพอจงใจมันจะหนักอย่างนี้เดี๋ยวลองดูนี้ใหม่ ผมให้คุณเล่นนะ คุณลอง เหลือบตาขึ้นบนขึ้นไปข้างบนแล้วลงตามองเฉยๆได้จะเลื่อนตาเหลือบตาขึ้นบนลงล่าง เหลือบอะไรละรอบทำอะไรรอบ เหลือบขึ้นไปแล้วมองลงล่าง ทำอะไรรอบ รู้สึกอะไรไหม รู้สึกแตกต่างไหม ระหว่างเหลือบขึ้นไปกับมองมาข้างล่างเนี่ยแตกต่างกันไหม ต่างไหม คุณสังเกตดูขณะที่ตาคุณเหลือบขึ้นไปบนเนี่ยนะคุณรู้สึกไม่สบายนิดๆขณะที่คุณทอดตาลงต่ำรู้สึกสบาย สบายขึ้น รู้สึก